สำหรับที่อยู่ในมือซ้ายผมอันนี้นะครับคือ Agel อูมิครับ Agel อูมินะครับเป็นชื่อย่อมาจาก Ultimate Molecular Immunity ครับหรือเป็นตัวที่สามารถเพิ่มภูมิต้านทานภูมิต้านทานครับทำให้สามารถเราป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆสารพิษต่างๆที่ทำลายร่างกายเราได้ครับโดยเฉพาะไวรัสต่างๆครับแบคทีเรียเชื้อโรคนะครับ Immunity ที่เกิดขึ้นจากอูมินะครับมันจะช่วยทำให้เรานะครับแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นครับห่างไกลจากพวกโรคไข้หวัดโรคภูมิแพ้ได้ดีขึ้นและที่สำคัญคือมะเร็งครับเพราะฟูไคแดนในอยู่ที่อยู่ในอูมิเองนี้นะครับมันจะเข้าไปในร่างกายเลยครับแล้วดูแล้วเซลล์ไหนในร่างกายเราเริ่มเพี้ยนเริ่มแปลกไปเป็นเซลล์มะเร็งมันจะติดสัญญาณไว้เลยและภูมิต้านทานที่ดีขึ้นเนี่ยจะไปเขมือบไอเซลล์มะเร็งนั้นอีกทีนึงวิธีรับประทานที่ดีที่สุดเลยนะครับผมมักจะทานตอนช่วงเช้าเพราะรู้ว่าในแต่ละวันครับเราจะไปเจอสารพิษเยอะเราออกจากบ้านมาเนี่ยบางทีเราไปเจอไวรัสต่างๆเราขึ้นรถเมล์รถไฟนะครับมีคนจามทีนึงเนี่ยครับมีสารพิษพวกไวรัสนะฮะกระจายกระจายเต็มทั่วอากาศเลยในยุคสมัยนี้ครับไวไข้หวัด สองพันเก้า ครับน่ากลัวมากผมเลยทานตัวนี้ครับตั้งแต่เช้าเพราะว่าเวลาออกนอกบ้านครับมันจะป้องกันได้ครับ